ยินดีต้อนรับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เข้าสู่บทเรียนวิชาทัศนศิลป์ ครั้งที่ สิบสาม ซึ่งจัดสอนโดยคุณครูกัญญวีเทียนขุน หรือคุณครูก๊อฟค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะเป็นการทบทวนความรู้ในบทที่สองเรื่องทัศนธาตุทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเส้น เรื่องรูปร่าง รูปทรง เรื่องสี พื้นผิว และก็เรื่องพื้นที่ว่างค่ะ เรื่องแรกนะคะ เรื่องเส้น เส้นตรงมีหลายลักษณะ ซึ่งแต่ละลักษณะเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป เช่น เส้นหยัก ให้ความรู้สึกตื่นเต้น ไม่สงบนิ่ง รุนแรง และรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวค่ะ เส้นตรงแนวเฉียง ให้ความรู้สึกถึงความเคลื่อนไหว ไม่อยู่นิ่ง ไม่มั่นคง เส้นตรงแนวนอน ให้ความรู้สึกสงบนิ่ง ไม่เคลื่อนไหว และแสดงถึงความกว้าง และเส้นสุดท้ายของเส้นตรงนะคะ ก็คือเส้นตรงแนวตั้ง ให้ความรู้สึกมั่นคง หนักแน่น และก็แข็งแรงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ ก็คือเส้นโค้ง เส้นโค้งมีลักษณะที่แตกต่างจากเส้นตรงนะคะ เส้นโค้งเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่เคลื่อนไหวแล้วก็ดูอ่อนช้อย นุ่มนวลกว่า เช่น เส้นขดก้นหอย ให้ความรู้สึกที่ไม่แน่นอน หมุนวน สับสน เส้นโค้งมุมกว้าง ให้ความรู้สึกอ่อนโยน และนุ่มนวลค่ะ ความรู้สึกของเส้นจะขึ้นอยู่กับการนำไปใช้ค่ะ เช่น เส้นโค้ง ถ้าเกิดเราเอาไปเขียนภาพปากบนใบหน้า ถ้าเส้นโค้งนั้นคว่ำลง ใบหน้าก็จะรู้สึกเศร้าค่ะ แต่ถ้าเส้นโค้งหงายขึ้น ใบหน้าก็จะรู้สึกมีความสุขนั่นเอง ซึ่งในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา ถ้าเราสามารถจำแนกได้ว่าสิ่งที่เราพบนั้นประกอบไปด้วยเส้นอะไรบ้าง เราก็จะสามารถวาดสิ่งนั้นได้ง่ายขึ้นค่ะ เช่น ภาพตึกนี้นะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่ามีการใช้เส้นตรงแนวตั้ง ทำให้เกิดความรู้สึกมั่นคงนั่นเอง ต่อไปนะคะ เป็นภาพทะเล เราจะเห็นเส้นอยู่สองเส้นนะคะ นั่นก็คือเส้นตรงแนวนอนของขอบทะเล ช่วยทำให้เกิดความรู้สึกสงบนิ่ง แล้วก็ทำให้รู้สึกดูกว้างไกลค่ะ ส่วนเส้นที่สองนั้นก็คือเส้นโค้งนั่นเองของคลื่นน้ำทะเล ทำให้เกิดความรู้สึกไม่หยุดนิ่ง ดูแล้วเคลื่อนไหวตลอดเวลาค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องรูปร่าง รูปร่างเนี่ยจะเป็นภาพสองมิติ สามารถมองเห็นได้เพียงแค่สองด้านเท่านั้น ก็คือด้านกว้างและด้านยาวค่ะ ซึ่งรูปร่างจะสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทค่ะ นั่นก็คือรูปร่างแบบเรขาคณิต และรูปร่างแบบอิสระ เราลองมาดูรูปร่างแบบเรขาคณิตกันนะคะ รูปร่างเรขาคณิต เช่น รูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปร่างสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปร่างวงกลม รูปร่างสามเหลี่ยม ส่วนรูปร่างอิสระนะคะ เช่น รูปร่างของผีเสื้อ รูปร่างของหัวใจ รูปร่างของรถยนต์ และรูปร่างของรอยเท้าสัตว์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องรูปทรง รูปทรงเป็นภาพสามมิติ สามารถมองเห็นได้สามด้าน ก็คือด้านกว้าง ด้านยาว แล้วก็ด้านหนานั่นเอง และรูปทรงก็ยังสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทค่ะ นั่นก็คือรูปทรงแบบเรขาคณิต และรูปทรงอิสระค่ะ เรามาดูรูปทรงแบบเรขาคณิตกันนะคะ ตัวอย่างเช่น ทรงกลม พีระมิด ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกระบอก ส่วนรูปทรงอิสระนะคะ เช่น รูปทรงของผลทับทิม รูปทรงของผลมะม่วง รูปทรงของแจกัน และรูปทรงของผลมะละกอค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องสีนะคะ ในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานั้น ประกอบไปด้วยสีสันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสีที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ หรือว่าสีที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งสีสันเหล่านั้นมักจะทำให้เกิดความรู้สึกที่แตกต่างกันค่ะ เช่น อาจจะรู้สึกเศร้า อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกร่าเริง อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่น เป็นต้น และนี่ก็เป็นตัวอย่างสีที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติค่ะ เช่น สีของม้าลาย สีของแมลง สีของดอกกล้วยไม้ สีของทุเรียนค่ะ และนี่ค่ะ เป็นตัวอย่างสีที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น เช่น สีของนาฬิกา สีของตุ๊กตา และสีของร่มค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ พื้นผิว พื้นผิวเนี่ยเป็นบริเวณผิวด้านนอกของสิ่งต่างๆ ที่ปรากฏให้เห็น สามารถรับรู้ได้ด้วยการสัมผัสและการมองเห็นค่ะ ทำให้เกิดความรู้สึกในลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เช่น ผิวเรียบจะทำให้รู้สึกเบา สบาย ส่วนผิวหยาบก็จะทำให้รู้สึกหนักแน่น มั่นคง แข็งแรง เป็นต้น พื้นผิวของสิ่งต่างๆนะคะ จะสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท ได้แก่ พื้นผิวของสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และพื้นผิวจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ และนี่เป็นตัวอย่างพื้นผิวของสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ เช่น พื้นผิวของเปลือกไม้ พื้นผิวของใบไม้ พื้นผิวของก้อนหิน และพื้นผิวของสับปะรดค่ะ นักเรียนเคยสัมผัสพื้นผิวของสิ่งเหล่านี้ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ พื้นผิวเหล่านี้มีลักษณะแตกต่างกันไหม และนี่ก็เป็นตัวอย่างพื้นผิวของสิ่งที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น เช่น พื้นผิวของพื้นซีเมนต์ พื้นผิวของฟองน้ำ พื้นผิวของกระเบื้อง และพื้นผิวของผ้าค่ะ เห็นไหมคะ สี่สิ่งเหล่านี้น่าจะมีพื้นผิวที่แตกต่างกันค่ะ และเรื่องสุดท้ายค่ะก็คือเรื่องพื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างนั้นหมายถึงบริเวณโดยรอบของรูปร่าง รูปทรง หรือวัตถุในผลงานศิลปะ ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่จะช่วยทำให้ผลงานของเรานั้นดูโดดเด่นและก็สมบูรณ์ค่ะ ซึ่งจะสังเกตได้จากภาพตัวอย่างนี้ค่ะ จากรูปนะคะก็จะเป็นการจัดพื้นที่ว่างที่มีความเหมาะสม นั่นก็คือไม่แน่นจนเกินไป แล้วก็ไม่รู้สึกโล่งหรืออ้างว้างจนเกินไปค่ะ เรามาสรุปความรู้ในครั้งนี้กันนะคะ วันนี้ค่ะเราทบทวนบทเรียนบทที่สองเรื่องทัศนธาตุ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องเส้น เส้นนั้นนะคะสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท นั่นก็คือเส้นตรงและเส้นโค้งค่ะ เส้นตรงและเส้นโค้งก็จะมีหลายลักษณะนะคะ เช่น เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน เส้นตรงแนวเฉียง เส้นหยัก เส้นโค้ง เช่น เส้นโค้งมุมกว้าง เส้นขดก้นหอย ซึ่งเส้นต่างๆเหล่านี้ก็จะให้ความรู้สึกและอารมณ์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ดังนั้นเวลานักเรียนเลือกใช้งานก็ควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับชิ้นงานของเราด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเรื่องที่สอง เรื่องรูปร่าง รูปร่างนั้นก็จะมีลักษณะมองเห็นได้เพียงแค่สองด้านเท่านั้น ก็คือด้านกว้างกับด้านยาวค่ะ เรื่องที่สามก็คือเรื่องรูปทรง รูปทรงนั้นจะมีลักษณะเป็นสามมิติ สามารถมองเห็นได้ทั้งด้านกว้าง ด้านยาว แล้วก็ด้านหนาค่ะ และเรื่องที่สี่ค่ะ ก็คือเรื่องสี สีมักจะทำให้เกิดความรู้สึกที่แตกต่างกันค่ะ ดังนั้นในการใช้สีก็สามารถเลือกใช้ให้เหมาะสมตามความรู้สึกที่เราต้องการจะนำเสนอได้ค่ะ สีจะสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท นั่นก็คือสีที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ และสีที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เรื่องที่ห้า พื้นผิว พื้นผิวเป็นบริเวณผิวด้านนอกของสิ่งต่างๆ สามารถรับรู้ได้ด้วยการสัมผัส และการมองเห็น เช่น ผิวเรียบ ผิวหยาบ เป็นต้น ซึ่งพื้นผิวนะคะ จะสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท นั่นได้แก่ พื้นผิวที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และพื้นผิวจากมนุษย์สร้างขึ้น เรื่องสุดท้ายค่ะ ก็คือ เรื่องที่หก พื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างหมายถึง บริเวณโดยรอบของรูปร่าง รูปทรง หรือวัตถุในผลงานศิลปะ และเราควรจัดพื้นที่ว่างนั้นให้มีความเหมาะสม ไม่โล่ง หรือไม่ดูแล้วรู้สึกแน่นจนเกินไปค่ะ ช่วงพบคุณครูผู้สอน สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ แล้ววันนี้ค่ะจะเป็นการทดสอบความรู้ผ่านลิงก์ Google Form ค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ จะให้นักเรียนทดสอบความรู้เรื่องทัศนธาตุซึ่งให้นักเรียนทำใน Google Form ที่คุณครูแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ให้นักเรียนเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุด มีคะแนนให้นักเรียนทั้งหมด สิบ คะแนนเต็มค่ะ เมื่อนักเรียนกดส่งแล้ว คะแนนจะเข้าสู่ระบบทันที ไม่ต้องถ่ายรูปหลักฐานหน้าจอนะคะ ข้อสอบไม่ยาก และขอให้นักเรียนได้คะแนนเต็มกันทุกคนเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงาน รักษาสุขภาพของตนเองให้ดีนะคะ แล้วเราจะพบกันในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับอาทิตย์นี้ สวัสดีค่ะ